ก็โอเคครับผมก็วันนี้มันก็จะมาสปอยอนิเมะกันอีกเหมือนเดิมนะ และอนิเมะที่ผมจะนำมาสปอยในวันนี้ก็จะเป็นปรมาจารย์จิตวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ ก็ต่อจากตอนที่ห้าเลยนะ โอเคครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปเริ่มกันเลย ตอนที่หกหลังจากที่เข็มวิญญาณของลุงเชียเตอร์หยุดอยู่ต่อหน้าขวดโยกของพี่สาวชิงชิง ลุงเชียเตอร์ก็ได้ถามกับคุณนางเลไปว่าจะให้เขาทำยังไงกับขวดโยกอันนี้ ซึ่งคุณนางเลก็ได้บอกว่าทำลายมันทิ้งซะเลยถ้าจะวุ่นวายขนาดนี้ แต่ลุงเชียเตอร์ก็ไม่ค่อยที่เห็นด้วยสักเท่าไร เพราะอาจจะเกิดความวุ่นวายทั้งสวรรค์และโลกก็เป็นได้ ซึ่งคุณนางลียังได้พูดขึ้นไปอีกว่า ที่เจ้ามาที่นี่ไม่ใช่เพราะทำลายสิ่งชั่วร้ายอันนี้หรอกหรือ เชียเตอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ไม่มีทางเลือกละสิครับ จึงได้บอกไปว่า อีกสามวันเขาจะกลับมากำจัดสิ่งชั่วร้ายอันนี้ให้เอง ซึ่งคุณนางเล่ก็ได้จ่ายให้ส่วนหนึ่งไปก่อนนะนะ เพื่อเป็นการมัดจำเอาไว้ และถ้างานนี้สำเร็จแล้วก็จะจ่ายเพิ่มอีกในภายหลังเป็นแน่นอน หลังจากที่พวกเขาออกไปแล้ว พวกพระเอกก็ได้ลอบเข้ามาอีกครั้ง และก็ได้เห็นราคาที่แปะไว้บนขวดโยกอันนั้น ซึ่งก็น่าจะมีคนมาแอบแปะไว้ราคานี้ไว้อะนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ลุงเชียเตอร์ได้บอกว่าอีกสามวันเขาจะกลับมากำจัด และก็เป็นจำนวนเงินหนึ่งพันตำลึงกันเลยทีเดียว ชิงชิงนางก็ได้บอกไปว่าแค่หนึ่งพันตำลึงเองไม่แพงหรอก แต่ถ้าว่าในโลกมนุษย์หนึ่งพันตำลึงมันแพงนะเว้ย พระเอกจึงได้ถามเธอไปว่าเจ้าสามารถใช้พลังเปลี่ยนเป็นเงินได้หรือเปล่า แต่มันก็ไม่ได้รอนะ เพราะว่าอาจจะถูกตรวจพบได้ด้วยกระจกยินยานนี้ และก็เหลือแค่วิธีสุดท้ายเท่านั้น แต่ถ้าว่าชิงชิงนางก็ไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายให้ทั้งสองฟัง เพราะว่าพลังเวทของชิงชิงใกล้จะหมดลงแล้ว ดังนั้นจึงต้องรีบพากันออกไปก่อน และต่อมาวิธีที่จะหาเงินเพื่อเอาไปซื้อขวดโยกอันนั้นก็คือ การทำมีดแล้วสลักคาถาเอาไว้ เพราะว่ามันสามารถนำเอาไปประมูลได้ เรื่องนี้คงเป็นหน้าที่ของชิงชิงแล้วสินะ แต่ว่าเหล็กที่นำเอามาทำมีดนี้ มันคงจะรับพลังเวทไม่ได้ เพราะพลังเวทของชิงชิงมันมีความรุนแรงเป็นอย่างมาก พระเอกพระเอกจึงได้โทษตัวเองว่าเป็นแค่ขยะไม่สามารถทำอะไรได้ ยังคิดที่จะอยู่กับชิงชิงอีกต่อไปอีก ชิงชิงนางก็ได้ปลอบใจไปว่า ถึงแม้การสลักคาถาลงในมีดเล่มนี้ จะมีความล้มเหลวสูงมาก แต่มันยังมีโอกาสอยู่ เพราะว่ามันมีหลายเล่มอยู่นั่นเอง และการสลักคาถาบนลงมีดก็ได้เริ่มต้นขึ้น สัตว์อสูรแห่งซินชิว จิงจอกเก้าหาง และการที่ชิงชิงเต้นไปด้วยก็จะเพิ่มความสำเร็จขึ้น แต่มันก็ต้องแลกด้วยพลังเวทที่สูญเสียไปมาก และถ้าหยุดนางแบบกระทันหัน ก็จะทำให้บาดเจ็บขึ้นไปอีก พระเอกจึงได้ให้กำลังใจอย่างห่างๆแบบห่วงๆ คาถาแรก ก็คือคาถาแห่งไฟ แต่มันก็ยังสลักคาถาไม่ได้ คาถาที่สองคาถาแห่งน้ำแต่มันก็สลักคาถาไม่ได้อยู่ดีนะจนแล้วจนรอดแต่ก็ยังสลักไม่ได้ และก็เหลือแค่ชิ้นสุดท้าย ซึ่งพระเอกที่ดูเหมือนว่าชินชินจะไม่ไหว จึงได้บอกไปว่า ถ้าหากมีดนี้ไม่สามารถทนต่อคาถานี้ได้ แล้วถ้าหากมันเป็นเข็มติงลินนี่ล่ะ มันจะทนได้ไหม ใช่แล้วครับพระเอกก็มีเข็มวิญญาณเหมือนกัน มันสร้างขึ้นจากสวรรค์ดังนั้น มันอาจจะมีความเป็นไปได้นะ